การเกษตรเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะคะคือเราต้องฉีกเราต้องลบเราต้องกลบให้เขาว่าอ๋อทุกวันนี้อาชีพเกษตรกรไม่ใช่อาชีพต่ำต้อยแล้วนะ
ครับ
ทุกวันนี้อาชีพเกษตรกรนี่แหละคืออาชีพที่สร้างเงินได้มากมากกว่าเทียบเท่ากับวิชาชีพอื่นการวางแผนทางด้านการตลาดเข้ามาเกี่ยวข้องทุกอย่างนี่ก็คือ สินค้าก็ยังเห็นก็คือมีการจำหน่ายทางออนไลน์ด้วยนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ตลาดออนไลน์ถือว่าเป็นตลาดที่
ครับ
มีคือเป็นตลาดที่แบบว่าท้าทายแล้วก็เป็นตลาดที่แบบว่า
ครับ
สร้างเงินได้มากสร้างเม็ดงานเม็ดเงินได้แล้วก็เป็นตลาดที่จะว่าง่ายก็ไม่ง่ายแต่ว่ายากก็ไม่ยากเกินไปทำไม
อืม
รังสิยา ถึงมาทำเกษตรแล้วมีความรู้สึกว่า มัน ก็จังที่บอกไปก็คือด้วยความที่สรีระของเขาก็ที่ว่าบ่เหมาะที่จะมาให้การเกษตรเลยเป็นบ่แต่ทำไมทำได้ออกมาแล้วทำได้ดี
อืม ครับ
อย่างเงี้ยคือเป็นมือวางอันดับหนึ่งส้มตำรายการคนค้นคน Smart Lady นะคะผู้หญิงคิดบวกนะคะของ
ครับ
แกมมี่นะคะที่ตึก GMM แกมมี่อโศกนะคะ
สวัสดีครับบ่าวยุทธพาจวดครับมื้อนี้พาพี่น้องมาจวดอยู่ที่ รังสิยาฟาร์มดินแดนแห่งความสุขครับพี่น้อง เป็นหยังจังคอยเรียกว่าดินแดนแห่งความสุข นะครับ เฮาสิพาพี่น้องมาพบพ่อแล้วก็มาสอบถามแล้วก็มาเรียนรู้เบิ่งนะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวเฮาไปพบพ่อ กับเจ้าของดินแดนรังสิยาดินแดนแห่งความสุขครับผมสวัสดีครับพี่รังสิยาครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านทุกคนทุกคนค่ะ
ครับผม ครับ หน้าตาสดชื่น
สดชื่นเพราะว่ากับบ้องบอกมาแล้วก่อนว่าดินแดนแห่งความสุข
มันสดชื่นอีหลีได้นี่ไหม
ค่ะสดชื่นตัวน้อง
โอ้โห สวยงามอันนี้
สวย
พ่อจะยืนโชว์ตัวให้พี่น้องในเบิ้งบ่
ได้ค่ะนี่ค่ะสวยไหมคะ
โอ้ ครับ
ขอดาวหน่อยนะคะถ้าสวยเลิศนะคะนี่นะคะเรา
<laughs> ครับ
ค่ะ ไม่สวยไม่ได้ค่ะแบรนด์รังสิยานะคะต้องสวยต้องเลิศนะคะคนมันสวยทำอะไรก็เด่นนะคะเลิศนะคะ
ครับ ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่ลั่งนะครับที่ให้โอกาสบ่าวยุทธพาจวดได้มา เยี่ยมดินแดนแห่งความสุขที่จัดเวลาให้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ยินดี
เป็นครั้งที่ 2ในที่บ่าวยุทธมาเยี่ยม
ใช่ค่ะเป็นครั้งที่สองที่มีโอกาสได้หวนกลับคืนมาอีกนะโอ้ยขอบคุณมากๆเลยขอบคุณหลายๆขอบคุณดีใจมากๆเลยที่กลับคืนมาหากันจังซี่ล่ะค่ะอันนี้มันเป็นความสวยงามอีกอย่างหนึ่งนะเขาเรียกว่ามิตรภาพนะคะคือว่าเฮาบ่ถิ่มกัน
ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับผม
แม่ค่ะคือว่าบ่ถิ่มกันคือไปมาหาสู่
ครับ
วนไปวนมากันเรื่อยๆจังซี่แม่ค่ะบ่แม่นว่าแค่มาอัน หาผลประโยชน์นำกันแล้วก็จากกันไปก็บ่ใช่นอกจากมันเป็นการ ที่ได้มากกว่านั้นคือจังเฮามีอะไรเราก็แบ่งปันกันให้มันกลายเป็นเครือข่ายที่ใหญ่ขึ้นเหมือนกับของคุณมาร์คคุณเมิร์กพลวานั่นนะให้สร้างเครือข่ายปฏิสัมพันธ์กันไว้นะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่ดี
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
วันนี้เฮาสิมานั่งคุยกันแบบ ชิลๆ
ชิ ลๆสบายๆ
บ่ได้พาพี่น้องย่างชมสวนเพราะว่าพี่น้องก็
มัน อ่ะ
เห็นสวนของพี่ลังเนี่ย
จ้า
ก็หลายรอบแล้วแล้วก็หลาย
จ้า หลายแล้วเราก็จะมีกล้องมุมสูงอยู่เนาะเขาจะมีกล้องมุมสูงให้
ทางช่องทางเนาะ แม่นแม่นแม่นครับ
ดูภาพรวมแล้วภาพรวมไปเพราะว่าคลิปก่อนก็ถ่ายให้ดูแล้วแหละนะคะ
ครับ
อ่า
อยากสอบถามพี่รังสียาว่าเกษตรกรยุคใหม่หัวใจดิจิตอลของพี่รังสียาเนี่ย ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรแล้วเป็นอย่างการเฮ็ดเกษตร ของพี่รังสียาเนี่ย คือเฮ็ดแบบสบายๆเลย
จ้า
แล้วก็มีการ manage เวลามีการ จัดสรรเวลาได้ลงตัว ความสวยก็ยังเพิ่มขึ้นตลอดเวลา
ใช่มีความรู้สึกว่าอย่างนั้นจริงๆนะคะคุณผู้ชม
แล้วความดังความมีชื่อเสียงก็เริ่มกระชอน
<laughs> อืม
นะพี่น้องก็ฮู้จักหลายแล้วก็ในส่วนของหน่วยงานราชการเฮาก็มีการไปให้ความรู้
จ้า ความรู้ไปร่วมงานให้ความร่วมมือกับเพิ่นค่ะ
แม่น ครับผมแล้วก็พี่น้องหลายๆช่องทางก็เข้ามาและอย่างหนึ่งก็คือ
ใช่ค่ะ
งานประจำของเฮาที่ทำเกษตรเนี่ยพี่ลังก็ยังเฮ็ดควบคู่กันไปได้ดีมากๆเลยแม่น
ไม่บกพร่องเลยค่ะ 100%เต็ม
ครับก็เลยสิมาสอบถามแล้วก็เพื่อที่พี่น้องสิได้เอาไปเป็นไกด์ไลน์หรือว่าเป็นแบบอย่างในการเฮ็ดเกษตรแบบหัวใจดิจิตอลเป็นจังไดเพราะว่ามัน
ค่ะ จ้า ใช่
พี่ลังเกษตรซุมื้อนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงบ่
เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะคะการเกษตรเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะคะคือก็ต้องขออนุญาตเท้าความนิดนึงว่า
ครับ อืม
ทำไม รังสิยา ถึงมาทำเกษตรแล้วมีความรู้สึกว่า มัน ก็จังที่บอกไปก็คือด้วยความที่สรีระของเขาก็ที่ว่าบ่เหมาะที่จะมาให้การเกษตรเลยเป็นบ่แต่ทำไมทำได้ออกมาแล้วทำได้ดี
อืม ครับ
อย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะว่านี่เด้เพราะว่าเราใช้สมองในการทำงาน
อ๋ออ๋อ
ก็คือการ เขาใส่ เราใช้ความคิดในการทำงานเราใช้การสิ่งที่เราเรียนมาด้วยความที่เราเรียนจบบริหารธุรกิจ
ครับ อ๋อ
ค่ะด้วยความที่เราเรียนจบบริหารธุรกิจแล้วด้วยความที่เราเป็นนักการตลาดด้วยเราจบวิชาเอกการตลาดมาด้วยแล้วทีนี้เราก็เอาบวกเอาความที่เป็นนักบริหารนักวางแผน
ครับ ครับ
มาบวกเข้าไปในเรื่องของการดำเนินธุรกิจทางด้านการตลาดนี่แหละมันก็เลยเป็นตัวเขามีความรู้ทางด้านนี้เขาก็เลยมีความรู้สึกว่านี่แหละมันเป็นตัวช่วยที่ทำให้รังสิยาฟาร์ม
อืม
รู้สึกว่ามันเติบโต
ครับ
เติบโตแล้วมีความรู้สึกว่ามันสามารถ สร้างตัวเองได้ขึ้นได้ เพราะว่าเราใช้หลักวิชาทั้งการตลาด
ครับ
นะคะ แล้วก็ใช้ การวางแผนทางด้านการตลาดเข้ามาเกี่ยวข้องทุกอย่างนี่ก็คือ สินค้าก็ยังเห็นก็คือมีการจำหน่ายทางออนไลน์ด้วยนะคะเพราะว่าทุกวันนี้ตลาดออนไลน์ถือว่าเป็นตลาดที่
ครับ
มีคือเป็นตลาดที่แบบว่าท้าทาย แล้วก็เป็นตลาดที่แบบว่า
ครับ
สร้างเงินได้มากสร้างเม็ดงานเม็ดเงินได้
อืม
แล้วก็เป็นตลาดที่จะว่าง่ายก็ไม่ง่ายแต่ว่ายากก็ไม่ยากเกินไป
ครับ
นะคะ และทุกวันนี้ก็คือ คนเราเนี่ยมีตลาดอยู่ในมือแต่เมื่อก่อนนี่การเข้ามาตลาดนี่หายากเด้อค่ะ
อืมแมนแมนแมน
ก่อนที่ตอนสมัยทยอนขึ้นไปตั้งแต่สมัยรักษยานหาหมักเล็บแมวไปขายนะ
ฮะ
หาหมักเล็บแมวไปขายนะ
บักเล็บแมว
ค่ะอันนี้ขายหมักเล็บแมวมาแล้วเดี๋ยวค่ะนี่
มันเป็นผลไม้
ผลไม้สปีชีส์ สองถิ่นอินดิเพนเดอร์อย่างต่างๆของเรานะคะ ซึ่ง
อ๋อ
อันเมื่อก่อนอาจจะย้อนเนี่ยฟังนิดนึงนิดเดียวค่ะ
ครับ
แต่จีเนาะสมัยรังสยานเป็นคนที่เป็นคนแบบว่าชอบค้าขายมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยแล้วนะคะในสมัยที่
ครับ
อบตบูมบูมพุ่นน่ะอัน
อืมโอท็อปมองผู้นี้บ่
กับมิก นั่นแหละค่ะ แต่ว่าเขาเป็นคนแบบว่าเขาบ่มักเขามักแบบว่าฟรีสไตล์เขามักการที่แบบต้องมีเขามักแบบ
อืม
บ่ชอบการโดนเป็นลูกน้องนะเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเราค้าขายนี่แหละมันคือทางดีที่สุดแล้วค่ะคือด้วยที่เขามองเห็นว่าเขาเป็นลูกชาวนาและลูกเกษตรกรเนี่ยเขามองเห็นโอกาสแล้วเขาความคิดเขาเปลี่ยนไปว่าเราจะทำยังไงให้สามารถสร้างเงินสร้างงานสร้างมูลค่าขึ้นในแผ่นดินเขาเองโดยที่เราต้องได้พึ่งพาอาศัยตัวเองได้ไหม
ครับ ครับ
นี่แหละคือจุดเปลี่ยนกับแนวความคิดของเขา
ครับ ก่อนที่จะมาถึงการเฮ็ดเกษตรนี่เดี๋ยวย้อนกลับไป นิดนึงว่าพี่ลังเคยผ่านงานหยังมาในเอาแบบสั้น
จ้าแบบสั้นๆก็คือเคยเป็นก็คือเป็นมือวางอันดับหนึ่งส้มตำของขออนุญาตเอ่ยก็แล้วกันเพราะว่ามันไม่ใช่อะไรเสียหายเนาะมัน
ๆครับ
เพราะว่าเรา เคยมาคือเป็นมือวางอันดับหนึ่งของส้มตำของร้านตำกระเทยนะคะเป็นอาจารย์เชฟนะคะสอนเชฟที่เข้ามาใน
อ๋อ ครับ
ตำกระเทยทั้ง10กว่าสาขานะคะตอนนี้นะคะทั้งที่
ครับ
สาขาที่ต่างประเทศด้วยนะคะซึ่งรังสยาก็ได้เป็นอาจารย์เชฟแล้วก็ออกไปสอนเชฟต่างที่สาขาต่างประเทศให้เขาด้วยนะคะซึ่งก็ประสบความสำเร็จแล้วก็นี่แหละนี่ก็คือจุดเริ่มต้นนะคะแล้วก็
อืม ครับ อืม
ในระหว่างนั้นในระหว่างที่เราทำงานเนี่ยเราก็รายได้จาก การเป็นเชฟนะคะเราก็แบ่งจัดสรรปันส่วนแล้วก็มาลงไว้ในฟาร์ม
ครับ
นี่ก็คือต้อง นี่ก็คือเป็นที่เริ่มต้นเลยจริงๆเลยนะคะของการที่คือเราต้องวางแผนว่าจะหันเหนะคะแล้วก็ต่อมาก็มีโอกาสได้เป็นผู้จัดการ
อืม ครับ
ฝ่ายการตลาดของน้ำปลาร้าตาคำแซบของสมรักคำสิง
อ๋อ
นะคะก็ไป
อ่า
นำปลาร้าไปจำหน่ายต่างประเทศด้วยนะคะที่เวียงจันทร์ด้วยก็เลยไม่ได้มีความรู้เรื่องการตลาดแล้วก็เขาเป็น
ครับ อืม
ออกพื้นที่บ่อยก็เลยรู้จักหม่องหันหม่องนี้เยอะนะคะอันนี้ก็คือเป็นจุดได้เปรียบของเฮาค่ะ
ครับ ครับอ๋อบอกง่ายๆว่าเขาก็มีประสบการณ์
ใช่ ใช่ค่ะ
ในการเป็น
เป็นผู้บริหารเป็นผู้บริหารเลยก็ว่าได้ค่ะเพราะว่าเขาเป็นหัวหน้าการตลาดเขาเป็นหัวหน้า
ผู้บริหารนำอ๋อ ครับ ครับ
ทีมนี่เขาคือ manage หมดเลย
ครับ
manage ตั้งแต่เอาสินค้าขึ้นรถไปยังไงไปยังไงไปจัดบูธไปยังไงออกยังไงจบเกมยังไงจบเงินส่งเงิน report บัญชี
ครับ
ยังไงจบเนี่ย
ครับ
เราก็เลยเอาความรู้นั่นแหละมาพอเรามาเป็นทำธุรกิจเราก็ว่าเราก็จะออกมาบริหารแม้ทุกวันนี้เขาบอกกับว่าใส่เข้ามาเหตุการเกษตรแบบเฮ็ดไปมือๆเราเด้
ครับ
เดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนเขาเรียกเกินว่า mind map mindset ใหม่
เดี๋ยวเขาสิมาเจาะลึกเรื่องนี้พี่น้อง
กับ เขาก็เปลี่ยน
นะครับ
mind map mindset ใหม่ก็คือว่าบ่ได้เฮ็ดการเกษตรแบบไปเฮ็ดทำไปเรื่อยๆคำแล้วก็นอนตั้งใส่บ่ใช่แล้วนะเพราะทุกวันนี้ต้องเป็นการเกษตรสมัยใหม่
ครับ อืมอืม ครับ
ทำเกษตรอย่างไรให้มันมีรายได้ทำเกษตรอย่างไรให้มันมีความเป็นชีวิตและความเป็นอยู่ที่สุขสบายแล้วก็
ครับ
วิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปบ่แม่นเฮ็ดไปหน้าแลหน้าดำไปนะคะเฮ็ดเกษตรจังใดให้ได้กินกาแฟแก้วละ60
ครับ แมน
70 80คือเขา
เออ
มีโอกาสได้ไปนั่งสวยๆในร้านกาแฟเลิศหรูๆเหมือนที่วิชาชีพอื่นเขาก็ทำได้เราต้องฉีกเราต้องลบเราต้องกลบให้เขาว่าอ๋อทุกวันนี้อาชีพเกษตรกรไม่ใช่อาชีพต่ำต้อยแล้วนะ
แมนครับ ครับ
ทุกวันนี้อาชีพเกษตรกรนี่แหละคืออาชีพที่สร้างเงินได้มากมากกว่าเทียบเท่ากับ วิชาชีพอื่น
แมนแมน
ไม่มีอาชีพไหนที่ต่ำต้อยถ้าทำด้วยจิตใจที่สูง
ครับ ครับ
ค่ะ
เห็นบอกว่าไป ออกรายการ ในช่องทีวี
จ้ะ
แม่นบ่ครับ
ค่ะ
ไปออกรายการ
ที่ก็มี รายการคนค้นคนนะคะของช่อง
ครับ
9 อสมทนะคะรังสียาสามีสตรีเหล็กแล้วก็รายการของSmart
อ๋อ ครับ
Lady นะคะผู้หญิงคิดบวกนะคะของ
ครับ
แกมมี่นะคะที่ตึก GMM แกมมี่อโศกนะคะก็ไปถ่ายรายการที่ของเพิ่นมาแล้วแล้วก็มีหลายช่องนะคะมีทั้ง
ครับ หลายช่องอืม
ไทยรัฐทีวีนะคะแล้วก็มีโอกาสได้ ของยูทูบเบอร์ต่างๆนะค่ะก็มีโอกาสเข้ามา
ครับ
ให้ความสนใจนะคะก็
ครับ
ถือว่าก็ขอบคุณหลายๆนะคะที่ช่วยซอยกันนะคะถือว่าเอาก็เป็นถือว่าเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ก็แล้วกันเนาะรุ่นใหม่เกษตรกรสมัยใหม่เกษตรกรรุ่นใหม่ที่แบบว่า
ครับ ครับ
มันเหนือกว่าคำว่าการเกษตรกรทั่วไปแม้ซึ่ง
อืม
ด้วยบุคลิกภาพเขากับว่าเหมาะที่จะเป็นเกษตรกรแต่ทำไมเราถึงเป็นเกษตรกรได้แล้วก็ทำออกมาได้ดีไหม
ครับ อ๋อ แล้วเข้ามาสู่เกษตรกรได้จั่งใดครับพี่ลังหลังจากที่ว่าที่ร้อยเรียงมาเนี่ยมันมีในเรื่องของ ไปในส่วนของการเป็นการแสดงหรือว่าการเป็น พิธีกรอะไรต่างๆเนี่ย พีทีพีเรามาเนี่ย แต่ว่ากลับมาสู่การเกษตรเนี่ยมันเข้ามาได้ยังไง
ก็กลับมาสู่การเกษตรก็เข้ามาได้ก็คือก็เราก็แต่งงานนี่แหละค่ะความหมายก็คือเฮาก็แต่งงานบัดนี้บริบทเฮาก็เปลี่ยนไปเนาะเฮาเมื่อเราแต่งงานนะคะแต่งงานกับคุณทองดีนั่นแหละบัดนี้สถานะของเฮาก็คือบ่แม่นกระเทยคือเก่าแล้วแหมมันก็เปลี่ยนเป็นกระเทยที่มีหน้าที่บทบาทความเป็นสามีความเป็นผู้นำครอบครัว
ครับ ครับ
บัดนี้เฮาก็ต้องกลับมาคิดต่อว่าถ้าเราเป็นช้างเท้าหน้าแล้วเนี่ยเฮาสิเฮ็ดจังใดที่จะให้ช้างเท้าหลังเนี่ยเขาย่างตามเฮาได้อย่างมีความสุขแหมเพราะว่าบัดนี้เฮาก็ต้องกลับมาคิดว่าสิเฮ็ดจังใดเนาะสิให้ครอบครัวเฮาไปรอดจังซี่แหมจ้ะ เฮาก็เลยบัดนี้เฮาก็เลยเนี่ยก็คือเหมือนว่าเราก็เลยมองเห็นผืนดินของเรานี่แหละ
อ๋อ
มาแม่เฒ่าก็เลยจุกเขาก็ว่าเงินอยู่นี่แม่ลูกจะไปหาไสอื่นเนี่ยนี่คือคำแม่เฒ่าเพิ่นบอกว่าเงินอยู่นี่แม่ลูกบ่ต้องไปหาทางไกลเลยเนี่ยเงินอยู่นี่
ครับ
มันแม่นความมันเลยย้อนกลับมาทบทวนมันแม่นคำของแม่เฒ่าแล้วเว้าอีหลีเงินอยู่นี่จริงๆเขาขุดเอาออกบ่หมดนั่นสินะ
ตอนแรกคนสิมองบ่ออกอย่างตอนนี้หลายๆคนนี่ไปเฮ็ดงานตามบริษัทหรือว่าไปเฮ็ดงานอยู่ต่างพื้นที่อยากกลับมาอยู่บ้านแต่ว่าสิ่งแรกที่ถ้าเกิดเขากลับมาอยู่เนี่ยไม่รู้จะทำอะไร
ใช่ อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเฮ็ดเกษตรก็สิเห็นคุณพ่อคุณแม่เฮ็ดมาตั้งแต่สมัยเก่า
แต่ปูแต่ปูแต่หัวดำฮอดหัวงอกอยู่คือเก่า
ก็สิ แม่น ก็จำภาพว่าการเฮ็ดเกษตรนี่คือเมื่อย
อืม
ร้อน
ใช่
แล้วก็บ่มีรายได้
อืม
แต่บัดนี้เป็นหยังเนี่ยอยากถามว่าเป็นหยังพี่รังสิยามาเลือกเฮ็ดเกษตรและเป็นหยังชีวิตยังมีความสุขเป็นหยังจังค่อยมีรายได้
จ้ะ
อยากขอความรู้ในการเฮ็ดแหน่ว่าในเมื่อตัดสินใจเฮ็ดเกษตรแล้วจุดเริ่มต้นเฮ็ดจังใด
จ้ะ
เฮ็ดจังใดจังค่อยสิเฮ็ดได้คือพี่
ของคือของรังสิยานี่ก็คือรังสิยาก็โอเคเขตการเกษตรเนี่ยมันก็เฮ็ดบ่ยากดอกใครๆก็ทำได้แต่ก็บ่ใช่ว่าผู้ใดสิไปรอดได้ทุกคนเนาะบางที
แม่นครับแม่น
มันเหมือนง่ายแต่พอเอาเข้าจริงๆถ้าไม่มีใจรักมันก็ไปนำกันบ่รอดมันต้องมีทั้งความรักความชอบและก็ความอดทนนะคะเนี่ยคือสิ่งสำคัญเลยนะครับ
ครับ ความรักความชอบความอดทน
ความรักความชอบแล้วก็ความอดทนนะคะอดทนอะไรอย่างอดทนที่จะรอคอยความสำเร็จแหมเพราะว่า
ครับ อ๋อ
ต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยบ่แม่นว่าเอาปลูกลงมื้อนี้แล้วมื้ออื่นมันได้ผลเลยเด้มันต้องค่อยเนี่ยจังบักพร้าวเนี่ย3 ปี 4 ปี 5 ปีพุ่นน่ะ
ครับ
เนี่ยเหมือนกับผู้บ่าวผู้สาวจีบกันเนี่ยกว่าสิได้
ครับ
พุ่นน่ะต้องรอตั้ง5 ปี 3 ปีแม่นบ่เนี่ยก็ต้องความอดทนเมื่อความอดทนเมื่อเฮาอดทนมาถึงจุดที่มัน จุดที่มันเขาเรียกว่าคลายแม็กแล้วเนี่ยมันจะให้ผลตอบแทนเขากลับมาเนี่ยนี่คือสิ่งที่รังสิยาทำเนี่ยยังทุกอย่างเนี่ยเราก็รังสิยาทำแบบแตกต่าง
ครับ อืม เฮ็ดจั่งใดครับ
ทำแบบแตกต่างคือรังสิยาจะทำการเกษตรที่แบบทำเป็นการเกษตรอินทรีย์ คือฉีกกฎเลยฉีกกฎเลยว่าบ่ใส่เคมีเลยเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราอยากได้บรรยากาศแบบเก่าๆ
อืม ครับ อืม
บรรยากาศแบบย้อนไปตั้งสมัยพูนน่ะตั้งสมัยเฮาหน่อยๆจำความได้เนาะไถนาจังสิมันจะกี่มิสิขี่ไก่เดือนเด้
ครับ
สิมีไส้เดือนไหมจ้ะไส้เดือนใต้ยำยำยำยับเนาะ
ครับ
ไส้เดือนไส้ยำยำยำยับแบบนี้ นั่นคืออันนั้นคือเขาบ่งบอกว่าดิน อุดมสมบูรณ์เด้
ครับ
การที่เราเห็นฝอยเห็นขี้เห็นขวยหมักขี้ไก่เดือนนี่แปลว่าดินเขามีความอุดมสมบูรณ์ไม่มีสารเคมีเจือปนนะ
ครับ อื ม
แล้วบัดนี้เขาก็อยากได้ภาพบรรยากาศนั้นกลับขึ้นมาเขาก็ค่อยๆมาเปลี่ยนมาเฮ็ดมาเฮ็ดค่อยๆเฮ็ดมาแล้วเขาก็พยายามสร้าง story สร้างเรื่องสร้างราวสร้างตัวตน
อืม เฮ็ดจั่งใดครับ
เขาต้อง make ตัวตนขึ้นนะคะก็คือเราต้องสร้างตัวตนนี่แหละคือการ
อ๋อ
คือถามว่ากล้วยหวีเดียวกันกล้วยเหมือนกันแต่ทำไมกล้วยของรังสิยา
ครับ ใช่
ว่าท่านได้หอดมือตัดอยู่แค่โพดลงค้นตองเข้ามาแล้ว
อ๋อ
จังสิแม่ค่ะเหมือนกับมีคนเหมือนมีคนบอกว่า ไม่รู้ว่าทำไมแบรนด์ของรังสิยาคือโพสอะไรลงไปมันก็ขาย
เขาก็มีสวนเหมือนกันมีมาปลูกมะพร้าวปลูกกล้วยปลูกข่าขิงตะไคร้เหมือนกัน
ใช่ ใช่คือกันไม่ได้แตกต่าง
แต่ว่าเป็นหยังเพิ่นปลูกแล้วเพิ่นบ่มีหม่องเอาไปขายแต่ว่าของพี่ลังนี่
จ้า
มีหม่องขายแล้วกล้วยบ่ทันได้สุกซ้ำ
ใช่
มีการจองแล้ว
จองเข้ามา
แสดงว่าพี่รังสียาเนี่ยใช้ในเรื่องของโซเชียลให้เกิดประโยชน์
ใช่ค่ะใช้ในเรื่องของโซเชียล
อ๋อ
คือจะมาแหละคือเขาต้องสั่งตัวตนนะคะเขาไม่ได้ขายเฉพาะสินค้านะคะทุกวันนี้ในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์เนี่ยในสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยเขาบอกไม่มาจะเอากล้วยกันไหมขายกล้วย
ครับ ครับ เออเออ
ไม่ใช่นะคะเราต้องสร้าง
ครับ
story ให้ลูกค้าเห็นที่มาที่ไปของคำว่ากล้วยกว่าจะมาเป็นกล้วยมันจะต้องผ่านอะไรมาบ้าง
ครับ อื
ผ่านขั้นตอนกระบวนการดูแลบำรุงรักษาใส่ใจยังไงออกมาบ้างแล้วคนที่รับกล้วยหวีเนี้ยเครือเนี้ยจากเราไปเขาจะได้รับมากกว่าคุณค่าของคำว่ากล้วย
ม ครับ
คือการที่เราได้ส่งมอบสินค้าที่ดีมีคุณภาพเนี่ยที่เราค่อยๆบ่มเขามาเนี่ยค่อยๆดูแลประคบประหงมแล้วพร้อมเมื่อแก่จัดพร้อมที่ได้คุณภาพพร้อมนำส่งจากใจของเราถึงผู้บริโภคเนี่ยมันเป็นการส่งต่อคุณค่ามากกว่าส่งต่อแค่กล้วย จังสิแม่จ้ะ
ก็คือมีความใส่ใจแล้วก็มีการร้อยเรียงเรื่องราว
ใช่
ในเรื่องของกล้วยหรือว่าผลไม้ชนิดนั้น
ใช่ค่ะ ทุกอย่างใช่
หรือแม้แต่สวนของเราด้วย
ใช่ใช่ใช่
ให้
ตะกี้ยังหมักมี่น่ะยังหมักมี่น่ะตะกี้ ปล่อยมันตั้งสมัย ผู้เฒ่าอ่ะคือปล่อยมันสุกถิ่มคือบางที่
ครับ
มันกินบ่ทันนั่นจริงกับปล่อยมันเน่าสุกถิ่มไปซื้อไหม
อ
พอื
ม
รังสิยาเอาการตลาดเข้ามาร่วมด้วย
ครับ
เอาโซเชียลเข้ามาร่วมด้วยแล้วก็ผูกกับการสร้างเรื่องราวที่มาที่ไปของ รังสิยาฟาร์มมีอะไรจังเสียกระบวนการเนี่ยเขาก็เอามาแบบนี้พอแบบขนุนออกแล้วก็
ครับ
เอาขนุนเขามาโชว์ใช่ไหมคะสื่อให้ลูกค้าเห็นว่าเรามีสินค้าตัวนี้นะนี่กำลัง
ครับ อืม
นี่ปุ๊บออกมาเราก็ท้ายให้เห็นว่าเนี่ยมันมาถึง เริ่มจะเป็นลูกแล้วจังซั่นจังซี่นะทีนี้พอลูกค้าเห็นเขาก็ ที่ ส่วนมากก็คือหนึ่งจะเป็นคนที่เขาติดตามเราแล้วก็คนที่เขามีแนวโน้มว่าสนใจ
ครับ
ในเรื่องของเกษตรกรรมแล้วก็สนใจในความเป็นเขาเรียกว่าความเป็นเรียวความเป็นตัวตนของเขาที่จะนำเสนอจังซี่ไหมคะ
ครับ ครับ
รังสิยาเชื่อว่าคนเราอ่ะมันไม่ใช่เฉพาะมีความพิเศษเฉพาะรังสิยาดอกทุกคนทุกคนนี่แหละมีความพิเศษหมด
ครับ อืม
มี คนเพราะฉะนั้นคนเรามันถูก คนนี้ถูกตาคนนี้อาจจะไม่ถูกตาเพราะฉะนั้นแล้ว
ครับ
อย่างคนอื่นๆที่เป็นสวนอื่นๆฟาร์มอื่นๆเขาก็จะต้องมีคนแบบ เขาเรียกว่าเขาเอิ้นว่าสเปค
ครับผม
เขาเรียกเอิ้นว่า insight คือซีเขามันถูกกันไหม
ครับผม
ซีนมันถือกันนั่นสินะมันก็เขาก็คลิกเขาก็โอ้ยฉันรู้สึกว่าชอบคนนี้จังเลยแต่เขาก็อยากติดตามก็ติดตามไปแล้วเราก็สร้าง
ครับ อ๋อ
story สร้างเรื่องราวในสวนในฟาร์มนี่คือทำทุกวันให้เขาเห็นเขาก็จะเห็นวิวัฒนาการการเติบโตแล้วเขาก็เห็นเนี่ยเขาอยากบางคนเขาไม่มีโอกาสจะทำแต่เขาเห็นเขาเห็นเขาค่อยๆเติบโตแล้วเขาดูเราเป็นตัวอย่างใช่ไหม
ครับ อืม ครับ ครับผม
เขาก็มีความสุขตามแล้วเขาก็มีความสุขตามแล้วก็เขาก็มีความฝันว่าสักวันหนึ่งเขาก็อยากจะเป็นอย่างนี้หลังจากเห็นหลายคนเราเนี่ยที่เบิ้งคลิปเบิ้งอย่างไปนี่แล้วเขาทำเดินตามเดินตามแล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาประสบความสำเร็จตามเขา
อ่า ครับ อื
หลังจากก็รู้สึกว่าคือแบบว่าดีใจอยู่ดีใจอยู่นะคะดีใจที่แบบว่าได้เป็นตัวอย่าง
ม ครับ ครับ
ได้เป็นตัวอย่างให้คนที่เขาอยากทำอยากแบบนี้แล้วเขายังหาจุดหรือหาคนที่พึ่งไม่ได้เนี่ย
ครับ ครับ
เราเขาก็ได้พึ่งทางเราซึ่งใช้สื่อในการสื่อสารกัน
ครับ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องลงมือทำใช่ไหม
ใช่ค่ะลงมือทำเปลี่ยนอันดับแรกคือ
อ๋อ
สามอย่างนี่ก็คือสำคัญค่ะ
สามอย่างคือครับ
เปลี่ยนแปลงปรับปรุงพัฒนา
เปลี่ยนแปลงปรับปรุงพัฒนา
ใช่สามอย่างนี้คือสำคัญเลยนะคะเปลี่ยนแปลงอย่างเปลี่ยนแปลง
อืม ครับ
เปลี่ยนแปลงนี่แหละเปลี่ยนแปลงเฮานี่แหละฉันอันดับแรกก่อน
ครับ
คือขันเฮาบ่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองมันก็จะอยู่แบบเดิมๆซ้ำๆซากๆเปลี่ยนแปลงตัวเองคืออย่างเปลี่ยนแปลงตัวเองคือเปลี่ยนแปลงที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลง
อืม ครับ อ๋อ
เปลี่ยนแปลงที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงอย่างเปลี่ยนแปลงที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงก็คือเปลี่ยนแปลงไปตามเทคโนโลยีสมัยใหม่เปลี่ยนแปลงไปตามโลกมันหมุนเปลี่ยนไปแหม
อ๋อ ครับผม
เฮาสิมาเฮ็ดคือเก่าก็บ่ได้แหมเฮาก็ต้องปรับต้องเปลี่ยนแปลงเจ้าของแหม
ครับ อย่างเช่นการเฮ็ดนี่บ่แม่นว่าสิใส่แต่แรงก็เทใส่แต่แรงมาตลอด
ใช่ใช่นะต้องเปลี่ยนแปลงซะก่อนนี่คือเปลี่ยนสมองอันดับแรกเลย
อ๋อ ครับผม
คือกันบ่ยอมเปลี่ยนสมองเจ้าของนี่ก็คือเก่าไม่เปิดรับก็อยู่ในคอกนี่กะลาครอบไว้คือเก่าเฮาก็บ่ไปใส่มาใส่กูบ่เปลี่ยนแหมืเนี่ยมันก็เป็นสร้างกำแพงปิดกั้นเจ้าของ
อืม ครับผม อ ม ครับผม
สองปรับปรุง
สอง ปรับปรุง
ปรับปรุงอย่างตีนี่แหละปรับปรุงสิ่งที่เรามีดีๆ
ครับ
ทุกพื้นที่มีดีของตัวเองนะ เขาต้องหาให้มันเจอนะคะเอาหลักการ
อ๋อ ครับ
SWOT เข้าไปวิเคราะห์ค่ะ
ครับ
SWOT ก็คือวิเคราะห์ในหลักการตลาดเขาเรียกว่าจุดวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเลยในการที่จะธุรกิจจะประสบความสำเร็จหรือแม้แต่ธุรกิจการเกษตรจะประสบความสำเร็จเพราะอย่างประโยชน์ของการวิเคราะห์
ครับ อืม ครับผม
SWOT นี่ก็คือ เราจะทำให้เราเข้าใจพื้นที่ของเรามากขึ้น
อื
มันจะทำให้เราสามารถตัดสินใจในการที่เราจะทำอะไรในธุรกิจในพื้นที่ของเราได้ง่ายขึ้นเพราะว่าอย่าง
ม ครับ
เพราะว่าเขารู้จุดแข็ง
ครับ
จุดอ่อน
ครับ
อุปสรรค
ครับ
แล้วก็โอกาสในการพัฒนาได้อันนี้แหละคือนี่แหละนี่คือการวิเคราะห์
อ๋อ
SWOT ของในเรื่องของการ ปรับปรุง
ครับผม
นะคะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงสามพัฒนา
พัฒนา
พัฒนาอย่างตี
ครับ
พัฒนาก็คือนี่แหละเอาสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงปรับปรุงนี่แหละมาบวกกับ ความรู้นี่แหละมาพัฒนาพัฒนาขึ้นนี่เด้
อืม
พัฒนาให้มันขึ้นเพจทุกมือทำทุกมือพัฒนาสิ่งใดสิ่งไหนสิ่งไหนขาดก็เติมสิ่งไหนไม่มีก็หามาเพิ่ม
ครับ อ๋อ
สิ่งไหนดีมีอยู่แล้วก็พัฒนาให้มันดีขึ้น
ครับ
นี่เด้
ครับ
มันก็เลย เป็นว่า perfect สุดท้ายแล้วความสมบูรณ์ก็กลับเข้ามาหาเฮา
อืม ครับ
นี่เหมือนที่รังสยาบอกไปชีวิตที่มีความสุขชีวิตที่มีความสุขอ่ะบ่แม่นชีวิตที่perfect แล้วก็สมบูรณ์แบบที่สุดดอกแต่ว่าชีวิตที่ประสบความสำเร็จก็คือชีวิตที่มีความสุขที่สุด
ครับ อื
เนาะ
มแม่นแม่นแม่นครับ
แน่นเด้ค่ะบางคนน่ะสังเกตเบื้องบางคนอยู่ มีเงินรวยล้นฟ้าแต่หาความสุขบ่ได้ก็มีตัวอย่างให้เห็นก็หลายอยู่แม่นบ่
ครับ แต่ ทีนี้เนี่ยสมมุติว่าพี่น้องเฮ็ดได้สามข้อแล้วแต่บ่เก่งในเรื่องของโซเชียลหรือบ่เก่งในเรื่องของการสร้างตัวตนน่ะพี่ลัง มันมีวิธีการเริ่มต้นให้เพิ่นบ่
ค่ะบ่เก่งในเรื่องของการสร้างโซเชียลหรือตัวตน
ครับ
ในการเริ่มต้นในการที่จะเฮาต้องวาง position เด้ เราต้องวาง position ตัวเองว่าเราจะทำการเกษตร
อืม
ในระดับไหนในรูปแบบใดอย่างเฮานี่ก็คือเฮาทำทางออนไลน์เนาะ
ครับ ครับ
ทางเราก็เป็นการใช้สื่อโซเชียลสังคมออนไลน์เฮาก็
ครับ
โอเคแต่ถ้าคนแบบว่าโอ๊ย ยายบ่เก่งยายบ่อันยายเฮ็ดบ่เป็น
แมน ครับ
แต่ก็ยายทำไม่เก่งยายทำไม่เป็นแต่ที่นี่เขาเอิ้นว่านี่แหละที่ได้รับโจทย์จากของธกสเนาะ
ครับ
ที่เพิ่นเชิญไปเป็นวิทยากรว่า
ครับ
ไปให้ความรู้เกี่ยวกับพี่น้องเกษตรกรที่เป็นคุณพ่อคุณแม่สมัยเก่าๆดึกดำบรรพ์เนาะ
ครับ ครับ
ว่าทำเกษตรอย่างไรให้ไม่มีรายได้โจทย์ของเพิ่นซึ่งเราก็ไปช่วยแก้โจทย์ก็คือว่าเพิ่นอยากนี่แหละคือเขาต้องเปลี่ยนผ่านแหม
อืม
เราต้องเปลี่ยนผ่านอย่างเปลี่ยนผ่านก็คือเปลี่ยนจาก
อืม
เฮาเนี่ยเฮาต้อง มองคัดเลือกลูกเต้าคนใดที่มันมีแววเพราะว่าเฮาต้องเป็นคนส่งมอบส่งต่อ
ครับ ครับ
ธุรกิจโฉนดที่ดินเนี่ยเฮาต้องมอบให้ลูกอยู่แล้ว
ประสบการณ์ การลงมือทำเนี่ยเพิ่นเก่งอยู่แล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าในเรื่องของการสื่อสารการตลาดหรือโซเชียลเนี่ย ให้คนรุ่นต่อไป
ใช่ให้ลูกให้เต้า
เอ่
รังสิ
อ
ยาดีใจเด้รังสิยาว่าโชคดีนะบุคคลคนนั้นน่ะที่ยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่เนี่ย
เพิ่นเฮ็ดไว้ท่า
อยู่แมนพเนตรไปฐานเนี่ยถือว่าเป็นรังสิยาโชคดีเด้ค่ะ
อ๋อ ครับ
โชคดีมากเลยเพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นสิมันเด้ ถ้าเพิ่นเห็นลูกเห็นเต้าเฮ็ดเนี่ยเพิ่นสิมันเฮ็ดเนี่ย
เออแมน ครับ
ซึ่งเพิ่นสิมันเฮ็ดแบบเฮ็ดส่วนเฮ็ดตวงเฮาแหม
เออครับ
นั่นล่ะเพราะฉะนั้นแล้วเฮาเป็นลูกเนี่ยรังสิยาว่า
<laughs> เรามาสามารถมาต่อยอดและสานต่อได้เลย
ใช่ใช่ใช่โดยที่มีแบบ
อ๋อ
เขาเรียกว่า พื้นเพความรู้เก่าๆจาก
ครับ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่คุณพ่อที่เป็นแบก เพิ่นสิเป็นแบกให้เฮาได้เพิ่นถ้าเฮาอันใดที่เฮานี่เพิ่นสิเฮ็ดไว้ถ่าเฮาเหมิดถ้าเฮาแต่เฮาบัดนี้เฮาก็กลายเป็นว่าเป็นผู้นำ
อื ม ครับ
เฮามาเปลี่ยนแปลงเจ้าของเป็นผู้นำผู้นำคือโดยที่มีพ่อแม่ที่ตายายที่อยู่แบกให้เราน่ะ
ครับ ครับ
ไปเป็นฝ่ายสนับสนุน
อ๋อ
เพิ่นสิดูเพิ่นสิมันเพิ่นสิเฮ็ดหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้เฮาดีบักคัก
ครับผม
นะ ซึ่งรังสิยาซึ่งอันนี้รังสิยาชื่นชมเลยถ้าใครมาอยู่จุดนี้เพราะ
ครับ
ว่าอย่างเพราะว่ารังสิยาบ่มีโอกาสนั่นเพราะว่า
แมน
พ่อแม่รังสิยาก็ตายหมดแล้วนะคะ
ครับ
กลับบ้านเก่าหมดแล้วนะคะ
อะไรนะพี่สามข้อคือ
เปลี่ยนแปลงปรับปรุง
เปลี่ยนแปลง ปรับปรุง
พัฒนาค่ะ
พัฒนา รวมถึงในเรื่องของการเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยเนาะ
ใช่ในเรื่องของการเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยนะคะเพราะว่า
เออ ครับ
การเรียนรู้มันบ่สิ้นสุดเด้อค่ะสมมุตินี่ยังตะกี้ก็มีคำถามมาว่าอันเรียนการตลาดไปเพื่ออะไร
ครับ ครับ
คนบ่ให้ความสำคัญกับวิชาการตลาดแต่ที่จริงแล้วเห็นว่าการตลาดมันเข้ามาผูกพันกับชีวิตทุกวันเลย
อืม อืม แมนแมนแมน
แล้วที่สำคัญเนี่ยเรียนการตลาดการตลาดถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยสำหรับการดำรงชีวิตในปัจจุบัน
ครับ
อันดับแรกก็คือต้องขายแหละ
ครับ
ต้องขายแหละสิ่งแรกคือขายเจ้าของแหละให้มันได้ค่ะ
เออ ครับ ครับก็แสดงว่าพี่รังสียาเนี่ยมีการจับประเด็นได้ว่าพฤติกรรมของคนเฮาน่ะมันมีการบริโภคเนี่ยเปลี่ยนไป
ใช่
เฮาก็เลยต้องการใส่โซเชียลเข้ามาแทน
ใช่
อ๋อบ่แม่นว่า
ค่ะ
สิหาบสิค้อนไปขายในตลาดคือเก่า
แมนค่ะใช่ใช่ไม่ได้ค่ะไม่ได้คอนไปขายเหมือนเก่าแล้วทุกวันนี้นั่งรถสวยๆแย่เย็นๆถือของลงไปหน้าเคาน์เตอร์มีพนักงานห่อให้พร้อม
อ๋อ ครับ อื
เลิศนะคะ
ม ครับ
ส่งแล้วพุ่นไปนั่งกินกาแฟแอร์เย็นๆชิลๆแล้วก็ วางแผนงานต่อว่าจะทำอะไรต่อจะนี่ต่อ
แล้วกลุ่มลูกค้าเราพี่รังสิยามาจากส่วนไหนบ้าง
ค่ะ กลุ่มลูกค้าเฮามาที่ของกลุ่มลูกค้าของรัสยาเหรอตอนนี้ก็มีลูกค้าประจำ
ครับ
มีลูกค้าประจำที่คือเขารับเป็นประจำแล้วสำหรับผลิตภัณฑ์จากฟาร์ม
อ๋อ ครับ
ที่เป็นของฟาร์มออร์แกนิกของเฮานะคะแล้วก็คือ
ครับ
แล้วก็ 100% เกือบ 100% ก็คือจะเป็นลูกค้าเก่าที่เขาเคยซื้อของเฮาไปแล้ว
อื
ที่เขาเชื่อใจในผลิตภัณฑ์ของเราแล้ว
ม ครับ
เขาก็กลับมาซื้อซ้ำ แทบ 100% ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
อืม อืม
ทั้งออนไลน์หรือว่าจะเป็นแผงหน้าร้าน
ครับ
นะคะซึ่งเขาตามเขามาแบบหมู่บ้านนี่แกหมู่บ้านนี่เนี่ยสดๆร้อนพี่ท้องดีกับเราสู้ฟังว่า
อ๋อ
ไม่เห็นพี่รังสิยาเลย
อ๋อ
เพราะบางครั้ง อันนี้คือเขามีแผงเนาะเขามีหน้าร้านด้วยเนาะ
ครับ ครับ
เพราะว่าบางครั้งเขาก็แบบว่าได้ไปต้อนรับเพราะว่าเขามีงานหลายอย่างใช่ไหมถึงมันไม่ได้เห็นตัวตนเขาแต่
ครับ
เห็นตัวตนพี่ทองดีกับซ้ำเห็นตัวตนเขาแหละเพราะว่าพี่ทองดีแล้วก็บอกให้สู้ฟังหมดสู้แนวจังสินะ
ครับ